ประภาบุญนาคนะคะ ปัจจุบันอายุ หกสิบเจ็ด นะคะ เป็นข้อเข่าเสื่อมเนี่ย ก็รักษามาทุกวิถีทาง ไม่ว่าโรงพยาบาล ไม่ว่าหมอ หมออะไรสารพัดหมอ หมอนวดหมอ แผนปัจจุบันหมอโรงพยาบาล เราทำทำงานอยู่ พอตกบ่ายเข่าบวม แล้วมันเป็นงั้นอะแทบทุกวัน กว่าจะกลับ กว่าจะเลิกมันต้องเย็นมืดใช่ไหมเราจะรอถึงมืดเราไม่ไหวปวดไม่ไหว เป็นกันทุกวัน ยากินก็กินยากินยาปวดยากิน ยาทาเดี๋ยวทุกอย่างที่ว่าคือไม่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 ทิ้งการรักษามาตลอด แล้วก็เป็นคนชอบเที่ยว เที่ยวไปถึงไหนถึงการขึ้นเขาลงห้วยลงน้ำลงทะเลไปหมด ไปทั้งที่ปวดอ่ะเป็นคนชอบถึงถึงปวดก็ไปใช้ support อ่ะ
อ๋อ ค่ะ
support ได้ดามดามเหล็กด้วยนะสองข้างเลย
อืม
ดามแล้วก็รัดขาอีก เอาไอ้ไอ้ผ้ายืดอ่ะรัดอีก
อืม
เพื่อไม่ให้มันนะแล้วก็พอเวลาเราเราเราขึ้นขึ้นปีนเขาหรืออะไรเงี้ยเข้าไปเราต้องไปได้อ่ะคือข้ามไม่ยอมพลาดอ่ะคือไปเที่ยวไหนก็ต้องไปต่างประเทศก็ไป
อืม
ต่างประเทศต้องไปทุกปี ไปเที่ยวเวียดนาม เข้าเข้าพระจะบอกเฮ้ยไม่ไหวแล้วเองเข้าไปเถอะเข้าไม่ไปข้านั่งรอหน้าประตูแล้วกัน พออีกปีหนึ่งก็มาเจอเพื่อนของลูกชาย ผมรู้จักงานของเอฟโก้เนี่ยนะ แม่ลองดูไหมผมปวดเข่าก็กินดูดินดูดูช่วงระยะ คือตอนปวดมันไม่รู้คือปวดเรื่อยตอนหายเราลืมไปว่าเราเคยปวดไงเออ
อ๋อ
มันไม่รู้ปวดมันหายไปตอนไหน
อ๋อคือแบบลืมไปแล้วว่าอ้าว
ลืมไปเลยว่าเคยปวด
ปวดอยู่
ใช่ใช่ลืมไปแล้วว่าปวดอยู่เพราะมันปวดจนกระทั่งชินไง
อืม ค่ะ
ชินกับการปวดมันเอ้ยเราที่เราหายปวดแล้วนะก็ไปเที่ยวไปเที่ยวเมืองจีนไปขึ้นกำแพงกำแพงเมืองจีน
อ่า
สบายเลย
ที่มันยาวๆสูงๆนั่นนะคะ
เออ นั่นแน่นั่นแน่ขึ้นบันไดสูงสูงขึ้นแล้วก็ไปเดินในบนกำแพงเมืองจีนซึ่งยาวมาก
อืม
เดินเฮ้ยเพื่อนก็ผ่านเฮ้ยไม่ไม่เป็นไรเหรอไม่เป็นไรสบายมาก แต่คือแต่เราก็ไม่เอาหักโหมถึงขนาดว่าเราทำให้เขาลำบากนะเออทำให้เขาดูไม่ไม่ใช่ว่าเก่งแล้วก็เอาเออสมบุกสมบัติเกินไปอย่างนั้นเอออย่างนี้นะ
อ่า อืม
การการแล้วหลังจากนั้นก็คือกินมาเรื่อยๆต่อไปก็เรื่อยๆการแต่ณเวลาเนี้ยไม่ปวดเลยทานเช้าสองเย็นสองประมาณนี้
ค่ะ อืมปัจจุบันนี้ก็คือยังทานอยู่แต่แล้วลดปริมาณลงไหมคะ
ยังทานอยู่ ใช่แต่ก็เหลือแค่สองต่อวัน
อ๋อสองแคปซูลต่อวัน
ก็ก็คือเพื่อไม่ให้การขาดตอนเพื่อมันจะได้ไม่กลับไปเป็นอีกหรืออะไร
น้ำมังคุดด้วยไหมคะ
น้ำมังคุดด้วยฮะแต่ตอนนี้ไม่ฮะท่วมด้วย
อ๋อร่วมด้วย
คือต้องใช้ทั้งสองอย่าง
อืมค่ะ ค่ะ
อืมใช่แข็งแรงใช่ใช่
ไปไหนมาไหนได้เต็มที่เลย
ใช่ก็เตรียมเนี่ยเตรียมแพ็คกระเป๋าจะไปสเปนอีกเดือนอีกอีกสิบสิบกว่าวันเนี่ยก็จะไปเที่ยวสเปนก็คือเห็นเขาบอกมาว่า
อืม อืม
เดินเยอะเออเดินเยอะก็สู้ว่ะไหวไหวยังไหวอยู่เออยังไหว
อืม